สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับกีตาร์ Gusta นะครับหรืออย่างว่า Gusta ก็ได้นะครับ วันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันออกเสียงยังไงนะครับ เป็นกีตาร์จากทางร้าน Music Arm นะครับที่ส่งมาให้ผมทดสอบแล้วก็รีวิวนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่นรหัส GST-05 นะครับ ซึ่งในคลิปที่แล้วนะครับผมรีวิวไปจะเป็นรุ่นรหัส 03 นะครับ ซึ่งกีตาร์รหัส 05 นะครับก็จะเป็นรุ่นที่สูงขึ้นหรือว่าเป็นรุ่นที่อัปเกรดขึ้นมานะครับ ก็จะมี part บางอย่างนะครับที่มีคุณภาพสูงขึ้นนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันบางอย่างที่เปลี่ยนไปนะครับ หลักๆนะครับมีอยู่ 4 จุดที่ผมมองเห็นได้นะครับ ตำแหน่งแรกจะเป็นตำแหน่งของรูเสียบแจ็คนะครับ ปกติมันจะอยู่บริเวณตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่ารุ่นนี้นะครับ 05 เขาย้ายมาอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นในอารมณ์แบบ Strat ที่มันดูแบบ modern มากขึ้นนะครับ จุดที่2นะครับก็คือเรื่องของการต่อคอนะครับ ตรงนี้ต่อคอแบบ bolt on เหมือนกัน แต่ว่าจะมีวิธีการที่ต่างไปนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับจะไม่มีเพจหลังนะครับสี่เหลี่ยมนะครับ แต่ว่าจะเป็นการปาดนะครับ slope นะครับให้บริเวณตัวจุดต่อคอมันมีการเอียงลงนะครับ แล้วก็จะมี ตรงบริเวณตรงนี้นะครับที่มันจะมีความมนๆนะครับ ผสมกับไอตัวที่มันเป็นเขาล่างที่มีการเว้าอยู่แล้วนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถล้วงเข้ามาเล่นข้างในได้สะดวกแล้วก็ง่ายมากขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบพวกอารมณ์แบบ Strat modern ในแบบ Strat boutique high-end นะครับที่นิยมใช้วิธีแบบนี้นะครับเพราะว่าจะช่วยเพิ่มเรื่องของความคล่องตัว แล้วก็เพิ่มสัมผัสที่มันเล่นได้ง่ายมากขึ้นนะครับจุดที่3นะครับก็คือลูกบิดนะครับจะเปลี่ยนมาใช้ลูกบิดแบบล็อกสายนะครับทำให้การจูนสายเนี่ยมันมีความเสถียรแล้วก็นิ่งมากขึ้นนะครับจุดที่4นะครับก็คือเรื่องของคอเมเปิลนะครับตรงนี้จะใช้คอที่เป็นแบบคอเมเปิลย่างนะครับหรือว่าเป็น rose maple นะครับก็จะมีความแบบแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็มีสีสันที่ดูแบบสวยงามมากขึ้นนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยไอ้ rose maple หรือว่า roasted maple นะครับก็จะเป็นเรียกว่าสเปคพื้นฐานครับของกีตาร์คอขาวในยุคแบบ modern นะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่านอกจากความสวยงามเนี่ยมันยังช่วยเพิ่มเสียงให้มันกังวานแล้วก็คมชัดมากขึ้นด้วยนะครับซึ่งปกติแล้วคอแบบเมเปิลย่างหรือว่า rose maple นะครับจะอยู่ในพวกกีตาร์ระดับบูติกเท่านั้นนะครับเดี๋ยวมาต่อกันในส่วนของสเปคนะครับกีตาร์ตัวนี้นะครับ body จะเป็น basswood นะครับน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับผมแล้วก็คอนะครับจะเป็นคอ rose maple หรือว่า roasted maple นะครับก็จะเป็นเมเปิลย่างนะครับสีน้ำตาลนะครับ นะฮะแล้วก็ตัว Pickup นะครับก็จะเป็น Pickup Alnico นะครับรุ่นนี้เขาบอกว่าเป็น Vintage Alnico นะครับให้ sound แบบ Vintage ที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับสวิตช์นะครับเป็นสวิตช์5ทางนะครับ1 volume 1โทนนะครับตัวหย่องนะครับก็จะเป็นหย่อง Wilson นะครับรุ่น WV2 เหมือนเดิมนะครับเหมือนในรุ่น 03 นะครับก็จะเป็นหย่อง 2 เสานะครับที่เป็น Saddle Vintage นะครับแล้วก็ตัวด้านหลังนะครับก็จะเป็นบล็อกเหล็กหรือว่าบล็อกเต็มนะครับผมซึ่งหย่องหรือว่า bridge ตัวนี้นะครับนอกจากเราจะโยกคันโยกได้ค่อนข้างนิ่มนวลนะครับมันยังช่วยให้เราได้ sustain ที่นิ่งแล้วก็ยาวขึ้นนะครับจากบล็อกเหล็กที่เป็นบล็อกเหล็กเต็มๆนะครับผมเดี๋ยวจะไปลองเสียงให้ฟังนะครับแล้วก็จะมาสรุปอีกทีว่ากีตาร์ตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวเสียง clean นะครับผมจะมาลองเล่นจากปิกอัพ neck นะครับไล่ผ่านปิกอัพตัว bridge เหมือนเดิมนะครับผม เสียง clean กับปิกอัพตัวเล็กนะครับก็ถือว่าทำได้ดีตามมาตรฐานของ Strat ที่ควรจะเป็นนะครับก็จะมีเรื่องของความคมชัดนะครับความ bright ที่ดีนะครับแต่ว่าก็ยังมีเรื่องของความอิ่มด้วยนะครับก็คือเสียงมันจะไม่บางนะครับไม่บาดนะครับก็คือมีความอิ่มนะครับแล้วก็มีความคมชัดไปตัวนะครับผม ก็คือถ้าเล่น riff ที่มีทั้งเสียงสองสายบนและก็สายล่างนะครับมันก็จะมีความหนาแล้วก็ความคมชัดไปพร้อมๆกันนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวต่อไปนะครับจะได้ตำแหน่งของตัวผสมระหว่าง neck กับ middle นะครับ เสียงของตัวผสมระหว่าง neck กับ middle นะครับกับเสียง clean ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับมีเสียงที่เด้งคมชัดแล้วก็กระชับตามสไตล์ Strat ที่ควรจะเป็นนะครับอันนี้ถือว่าเป็นมาตรฐานที่แบบดีมากๆเลยนะครับผมถ้าใครชอบสับคอร์ดครับผมว่าตำแหน่งตรงนี้เรียกว่าเหมาะมากๆนะครับเดี๋ยวต่อไปจะไปเล่นตำแหน่งของตัวกลางนะครับ character ของตัวกลางก็ถือว่าค่อนข้างเด่นชัดนะครับเสียงของความแข็งๆพุ่งๆนะครับตามเอกลักษณ์ของ Strat นี่ก็ถือว่าทำได้อย่างครบถ้วนและสมบูรณ์นะครับใครที่ชอบเสียงสไตล์วินเทจนะครับผมว่าน่าจะหลงรักมันได้ไม่ยากนะครับผมต่อไปจะเล่นแก๊กสี่นะครับหรือว่าแก๊กที่ผสมระหว่างตัว middle กับตัว bridge นะครับ เสียงของแก๊กสี่นะครับก็ถือว่าสมบูรณ์กับการตีคอร์ดมากๆนะครับจะเป็นเสียงสับคอร์ดที่ค่อนข้างกระชับนะครับแล้วก็มีความคมชัดนะครับมีความเด้งๆทแวงๆตามสไตล์ Strat นะครับผมตรงนี้ก็ถือว่าสอบผ่านแล้วก็ทำได้ดีมากๆนะครับสุดท้ายนะครับจะเป็นตำแหน่งของตัว bridge นะครับผม เสียงของตัว bridge นะครับก็ถือว่าทำมาได้ค่อนข้างดีนะครับมีการชดเชยเรื่องของ output มาแล้วนะครับทำให้ balance ของปิกอัพแต่ละตัวนะครับมันมี output ที่พอๆกันนะครับไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่ง neck ตำแหน่ง middle หรือตำแหน่ง bridge เนี่ยก็จะมีเสียงออกมาในความดังที่พอๆกันนะครับแต่ว่าก็จะมี character นะครับเฉพาะตัวในแต่ละตำแหน่งนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่ามีความแรงความหนาที่ค่อนข้างพอดีนะครับทำให้เราไม่เจอปัญหาในเรื่องของเสียงบางนะครับหรือว่าเสียงแหลมบาดหูจนเกินไปนะครับซึ่งปกตินะครับกีตาร์ Strat นะครับปิกอัพตัวหลังนะครับจะค่อนข้างเล่นลำบากนะเพราะว่ามันจะมีเสียงค่อนข้างแหลมเล็กแล้วก็บางนะครับผมเดี๋ยวในภาคการลองเสียงแตะนะครับผมจะใช้ setting เดิมนะครับที่ใช้กับตัว 03 ที่เป็น Sunburst นะครับก็คือจะเป็น amp โมเดลเดียวกันนะครับผมแล้วก็จะมีการปรับ EQ เท่ากันนะครับเสียงแตกตัวเดียวกันนะครับผมเพื่อควบคุมปัจจัยตัวแปรให้มันเท่าๆกันนะครับเดี๋ยวผมนะครับจะเล่นจากตัว neck ไปหาตัว bridge เหมือนเดิมนะครับผม เหมือนเป็นธรรมเนียมของผมนะครับเวลาที่ผมลอง Strat นะครับผมก็จะมีการกระแทกนะครับเสียงสายบนนะครับเพื่อเช็คดูว่าเสียงของความเป็นเหล็กเสียงของ fret เนี่ยมันออกมาชัดเจนหรือเปล่านะครับเพราะว่า Strat ที่ดีนะครับควรจะมี character ของเสียงเด้งๆเสียงเหล็กๆพวกนี้นะครับเพื่อที่จะคงเอกลักษณ์ความเป็น Strat ไว้นะครับผมแบบว่าจับตัวไหนนะครับถ้าเล่นออกมาแล้วเสียงได้อย่างนี้ถือว่าสอบผ่านนะครับ เสียงแตกกับตัว neck นะครับถือว่าเค้นมันมากๆนะครับผมกระทบกระแทกไปนะครับเสียงออกมาชัดเจนนะครับแล้วก็ตอบสนองการดีดได้ค่อนข้างมันมือมากๆนะครับผม ตอบสนองการดีดได้ค่อนข้างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการดีดหนักหรือว่าดีดเบานะครับผมต่อไปนะครับจะเล่นตำแหน่งของตัวผสมระหว่าง neck กับ middle นะครับ เสียงตัวผสมนะครับระหว่างตัว neck กับ middle นะครับก็ถือว่าทำได้ดีตามมาตรฐานของ Strat นะครับมีความเด้งนะครับความคมชัดที่สมบูรณ์ครบถ้วนดีนะครับผมถ้าพูดง่ายๆนะครับก็คือมีมาตรฐานที่ดีของ Strat ที่ควรจะเป็นนะครับผม ก็ถือว่าเป็นเสียงที่ค่อนข้างดีเลยนะครับผมต่อไปนะครับจะเล่นตำแหน่งของตัว middle นะครับ เสียงของตัวกลางนะครับเรียกว่ามี cut through ที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับถ้าต้องการเล่น riff นะครับที่ต้องการแบบเด่นจากวงนะครับเล่นๆอยู่แบบอยากจะให้ riff ที่เราเล่นนะครับมันเด่นขึ้นมานะครับก็สับมาที่ตัวกลางนะครับตัวกลางมันจะช่วยให้แบบ riff หรือว่า lick ของเรามันค่อนข้างเด่นมากขึ้นนะครับโดยที่แบบไม่ต้องใช้ booster นะครับเพราะว่ามันจะมีเรื่องของ cut through ที่ค่อนข้างดีกว่าตำแหน่งอื่นนะครับผมต่อไปนะครับจะเล่นผสมระหว่างตัว middle กับตัว bridge นะครับ ตัวแก๊กซี่นะครับหรือว่าตัวผสมระหว่างตัว middle กับตัว bridge นะครับก็ถือว่าเป็นเสียงที่ควรจะเป็นนะครับมีความเด้งนะครับความคมชัดนะครับความ bright ที่สมบูรณ์แบบชัดเจนนะครับซึ่งมันจะเป็นเสียงสับคอร์ดที่ค่อนข้างแบบมันมากๆนะครับผม สุดท้ายนะครับจะเล่นตำแหน่งของตัว bridge นะฮะ ตัว bridge ก็ถือว่าแก้ไขปัญหาเรื่องของ balance output ไปเรียบร้อยนะครับ Strat โดยปกติทั่วๆไปนะครับปิกอัพตัว bridge จะมีความแบบบางๆแหลมๆบาดๆนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็คือไม่เจอปัญหานี้นะครับเสียงค่อนข้างแรงแล้วก็มีเนื้อที่หนานะครับผมทำให้เราเล่น riff พวกร็อกๆได้แบบสบายเลยนะครับ ก็คือถ้า pickup bridge นะครับเสียงมันมาแรงขนาดนี้นะครับถ้าไปเล่นกับเสียงแตกขึ้นมากขึ้นเนี่ยก็เรียกว่าหายห่วงนะครับผมสรุปนะครับหลังจากที่ไปลองเล่นมานะครับกีตาร์ Gusta หรือว่า Gusta เนี่ยก็ยังมีสัมผัสที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับเรื่องของคอนะครับก็ทำมาค่อนข้างดีนะครับตัวนี้เป็น shape คอแบบ Modern C นะครับก็จะเป็นคอ C ที่มีความหนากำลังดีนะครับไม่หนาจนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่บางมากจนเกินไปนะครับสัมผัสการเล่นก็ค่อนข้างที่จะได้อารมณ์แบบกีตาร์วินเทจเพราะว่าเขาทำ radius มาแบบ 9.5 นะครับทำให้เราแบบจับคอร์ดอะไรก็รู้สึกว่าแบบมันค่อนข้างที่จะได้ feel แบบวินเทจจริงๆนะครับ ตัว fret นะครับก็จะเป็น fret ประมาณไซส์แบบพวก medium jumbo นะครับก็คือเป็น fret ที่ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับซึ่งมันก็จะให้เสียงที่ค่อนข้างแบบเด้งๆสู้มือดีนะครับแล้วก็ส่วนของงาน fret นะครับถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับไม่เจอปัญหาเรื่องของการติด fret หรือว่า bud fret นะครับการเก็บขอบเก็บมุมนะครับต่างๆ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับไม่เจอปัญหาเรื่องของการบาดมือหรือว่าแบบชนมือเวลาที่เราเล่นนะครับอันนี้ก็ถือว่าสอบผ่านเช่นเดียวกันนะครับผมส่วนของลูกบิดนะครับที่เป็นลูกบิดล็อกสายก็ถือว่าสัมผัสค่อนข้างดีนะครับเวลาที่เราจูนก็ให้สัมผัสที่ค่อนข้างหนืดนะครับไม่ลื่นนะครับแต่ว่าก็ไม่แข็งจนเกินไปนะครับส่วนของตัวล็อกสายก็ถือว่าทำได้ดีนะครับเวลาที่ผมเล่นไปดันสายไปหรือว่าใช้คันโยกเนี่ยก็ไม่คลายตัวหรือว่าทำให้สายมันเพี้ยนนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นลูกบิดที่สามารถใช้งานได้จริงเลยนะครับผม ส่วนของ nut นะครับตัวนี้เป็น nut กระดูกนะครับผมแล้วก็ทำร่องมาค่อนข้างดีนะครับเวลาที่ผมใช้คันโยกหรือว่าผมดันสายนะครับมันก็จะทำให้สายเนี่ยมันเคลื่อนตัวได้ค่อนข้างดีครับไม่ไปแบบคาจนแบบสายมันเพี้ยนนะครับพอใช้งานร่วมกับลูกบิดล็อกสายนะครับแล้วก็ตัว nut ที่ค่อนข้างเก็บร่องมาค่อนข้างดีนะครับทำให้กีตาร์ตัวนี้นะครับไม่เจอปัญหาเรื่องของสายเพี้ยนนะครับผมส่วนของปิกอัพนะครับผมรู้สึกว่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ต่างออกไปจากรุ่น 03 ครับเพราะว่าหน้าตาของหมุดแม่เหล็กเนี่ยมันต่างกันนะครับแล้วก็ถ้าได้ลองเสียงมันให้สัมผัสที่มีความ bright มากกว่านะครับเล่นมามีความชัดเจน มีความใสมากกว่านะครับมีความเด้งมากกว่า ตัวรหัส 03 ส่วนว่าจะมีความหนาของเสียงที่มากกว่านะครับโทนโดยรวมของตัวนี้นะครับผมรู้สึกว่ามันฟังออกมาดูวินเทจมากกว่านะครับผมส่วนของรูปลักษณ์แล้วก็matching ก็ถือว่าทำได้ดีเหมือนเดิมนะครับกีตาร์ตัวนี้นะครับใช้เป็นสีแดงประเภทแบบน่าจะเป็นพวก Feather Red นะครับแล้วก็ใช้pickguard แล้วก็พลาสติกสีครีมนะครับตัดกันนะครับเป็นอารมณ์แบบ Strat วินเทจนะครับทั้งหมดโดยรวมนะครับก็ถือว่าเป็นกีตาร์ที่มีสเปคค่อนข้างสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวคอเมเปิลย่างหรือว่า rose maple นะครับได้ลูกบิดล็อกสายนะครับได้ nut กระดูกนะครับได้งาน fret ที่แบบเก็บมาดีนะครับไม่เจอปัญหาเรื่องของการติด fret นะครับผมได้ปิกอัพที่มีมาตรฐานค่อนข้างสูงนะครับให้ sound วินเทจค่อนข้างชัดเจนนะครับได้หย่องวิวสายนะครับที่เป็นรุ่น WV2 นะครับโยกค่อนข้างนิ่มนวลนะครับแล้วก็มีบล็อกเหล็กที่เป็นบล็อกเต็มนะครับช่วยให้กีตาร์เรามี sustain ที่นิ่งแล้วก็ยาวขึ้นนะครับผมแล้วก็ยังได้งานที่มีมาตรฐานการประกอบที่ค่อนข้างสูงมากๆนะครับถ้าเทียบกับราคาแบบ 7,290 บาทเนี่ยถือว่าเป็นงานที่แบบคุณภาพดีคุณภาพสูงเลยนะครับผมกีตาร์ Gusta GST-05 นะครับถือว่าเป็นกีตาร์ตัวหนึ่งที่ผมชอบเลยนะครับไม่มีข้อไหนที่สามารถติได้เป็นพิเศษนะครับเพราะว่าทำมาค่อนข้างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานงานประกอบหรือว่าเรื่องของเสียงเรื่องของปิกอัพนะครับที่เลือกมาเป็นอย่างดีนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าใครที่ชอบกีตาร์แบบ Strat นะครับแบบ sound vintage นะครับมีรูปลักษณ์แบบวินเทจแต่ว่ามีฟังก์ชันการใช้งานแบบ modern นะครับกีตาร์ตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ผมแนะนำนะครับและถ้าใครยังรู้สึกว่านะครับปิกอัพแบบ3 single coil เนี่ยให้ sound ที่กว้างไม่พอนะครับของเขาก็จะมีรุ่นที่เป็น hum single ด้วยนะครับให้เลือกใช้นะครับอันนี้ก็ไปลองเลือกหาเลือกซื้อกันได้นะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่ร้าน Music Arm ทุกสาขานะครับผมหรือว่าสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage นะครับเว็บไซต์หรือว่าทาง Shopee Lazada ของทางร้านนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ